อ่ะโอเคครับก็เดี๋ยวนี้นะเรามาลองเล่น full ทีมชาติอังกฤษมูลค่า ห้าสิบ ล้านล้านกันนะครับก็เป็นตัวที่เจ้าของ ไอ ดี ตอนแรกเหมือนแบบเปิดได้อลันเชียเลอร์แล้วก็แบบเติมแขนเติมขานิดหน่อยเนื่องจาก ไอ ดี เดิมของทีมเนี้ยมันเป็น full เชลซีนะก็จะมีนักเตะเชลซีค่อนข้างเยอะแล้วนักเตะเชลซีหลายๆคนก็เป็นนักเตะอังกฤษเนาะก็ไม่ว่าจะเป็นแบบบาร์คลีย์แลมพาร์ดเบนชีเวลเจมแล้วก็โจโค นะก็ซื้อเติมมาอีกไม่เท่าไหร่จริงๆเนี่ยโซแคมเบลไม่ต้องซื้อก็ได้เพราะว่าเขาก็มีโตโมลี่อยู่แล้วด้วยอ่ะโอเคก็เดี๋ยวเรามาดู line up สิบเอ็ด ตัวจริงกันสักหน่อยแล้วกันนะครับนะกองหน้าครับอารันเชียเลอร์ก็สำหรับผมเนี่ยในการเล่นอารันเชียเลอร์นะต้องบอกว่าเขาดูเป็นคนที่ยืนตำแหน่งไม่ค่อยดีเวลาเล่นอ่ะมันเล่นเหมือนแบบแทงทะลุช่องอะไรเงี้ยไม่ค่อยถนัดแล้วเขาก็ไม่ค่อยอยู่ตรงกลางสนามด้วยก็เลยรู้สึกว่าก่อนหน้านี้นะไม่ใช่ปีนี้นะรู้สึกว่าไม่ใช่ทางผมเลยครับสำหรับอารันเชียเลอร์เดี๋ยวมาดูกันว่าปีนี้จะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่านะเออในเรื่องของการยืนตำแหน่งแต่ว่าเรื่องยิงเนี่ยคมจริงปีกซ้ายปีกขวาครับโจโคกับลอสบาร์คลีย์บวกเก้านะเออก็เป็นตัวลด เอฟ พี นะครับแล้วพอเป็นบวกเก้าด้วยความ meta ของเขาก็ยิ่งทำให้เก่งเข้าไปใหญ่แล้วก็คู่กลางของเราพอลสโคกับแฟรงค์แลมพาร์ดก็แฟรงค์แลมพาร์ดเนี่ยเมื่อวานเมื่อวานลองเล่นไปแล้วใน full เชลซีก็ถือว่าเล่นเกมรับเก่งอยู่นะในปี ดี ซี บวกแปดเนี่ยรู้สึกว่าเล่นดูดีกว่าปี ซี ซี ด้วยซ้ำในเรื่องของการแบบเล่นเกมรับอะ เอ ไอ มันแบบดูดันให้เยอะส่วนพอลสโคนี่ไม่ต้องพูดถึงนะครับตัว must have มากๆใน full แมนยูใน full อังกฤษเกมรุกดีเกมรับได้แล้วก็กองกลางตัวรับของเราสตีเฟนเจอร์ราร์ดนะก็จริงๆแล้วก็ไม่ได้รับอะไรขนาดนั้นหรอก เพราะว่าเดี๋ยวทุกคนเนี่ยในแผนวันนี้เนี่ยทุกคนได้ยิงไกลแน่นอนนะครับเออแต่ว่าเข้าหรือเปล่าเดี๋ยวค่อยไปดูในไฮไลท์แล้วกันนะเออสำหรับเจอร์ราร์ดนี่ก็เป็นตัวที่ค่อนข้างครบเครื่องนะรับได้ลุกได้ค่อนข้างดีแต่ว่าอาจจะติดในเรื่องของความคล่องตัวนิดหนึ่ง นะครับแล้วก็คู่เซนเตอร์ ปี ดี ซี นะเออลิโอเฟอร์ดินานด์กับทางด้านของโซแคมเบลก็เป็นกองหลังที่รูปร่างดีทั้งคู่แต่ว่าเล่นจริงแล้วโซแคมเบลแม่งช้ากว่าลิโอตลอด นะต่อให้เป็นลิโอ เอช จี ก็ได้แล้วมาเทียบกับโซแคมเบลปีนี้ไอโซแคมเบลปีนี้ก็ยังดูช้ากว่าไม่รู้ว่าเป็นเหตุผลทางด้านอะไรนะน้ำหนักเยอะกว่าแค่สองเซนแล้วก็แบ็กซ้ายแบ็กขวา เบนชีเวลกับทางด้านของลิสเจมนะก็สองคนนี้ก็เรียกได้ว่า meta ได้เลยนะสำหรับตำแหน่งแบ็กครบเครื่องนะเปิดได้ยิงได้เกมรับดีมีความเร็วรูปร่างก็โอเคแล้วก็ผู้รักษาประตูเป็นอารอนแลมเดลนะปัจจุบันไประหกระแหนอยู่กับทางด้านของเซาท์แฮมป์ตัน นะหลังจากยึดเป็นตัวจริงของ อาร์เซนอลไม่ได้นะปีนี้ก็ยังเล่นได้อยู่นะครับแล้วก็ถ้าเกิดใครอยากจะใช้แลมเดลก็อย่าไปหาใช้ปีอื่นนอกจากปีนี้นะครับปีที่ใหม่กว่า เอฟ พี เยอะกว่าไม่ได้หมายความว่าจะเหนียวนะครับก็แลมเดลผมว่าดีสุดก็คงเป็นปีนี้แหละดีกว่านี้ไม่ค่อยเห็นแล้วแล้วก็ตัวสำรองที่ อาจจะได้ลงนะก็คือฟิโกโทโมรีจะได้ลงก็ต่อเมื่อผมเล่นโซแคมเบลไม่ไหวนะครับส่วนเมสันเมาส์เนี่ยก็อาจจะลงมาเล่นบ้างไม่ไม่ขอ confirm ว่าจะให้เล่นตำแหน่งไหนนะส่วนแผนการเล่นวันนี้เล่นเป็นแบบนี้นะครับเออเจ้าของ ไอ ดี ไปดูจากช่องเกาหลีมามั้งหรือยังไงก็ไม่รู้เดี๋ยวลองดูแล้วกันนะครับว่าจะดีหรือเปล่าที่เด็ดของแผนนี้เลยก็คือกดดันทันทีเมื่อ ถูกแย่งบอลก็คือเสียบอลปุ๊บจะไปกดดันคู่แข่งทันทีซึ่งมันจะมีข้อเสียตรงที่ว่ากิน stamina เยอะมากใครที่เอาไปปรับตามต้องมั่นใจนิดนึงว่านักเตะในทีมเราเนี่ยมันดีในระดับหนึ่งอย่างน้อยๆความอึดขั้นต่ำต้องหนึ่งร้อยสามสิบ up up นะครับไม่งั้นแรงหมด ช่วงท้ายเกมโดนแทงหายแน่นอน นะเออแล้วก็สำหรับ full team color นะสำหรับทีมชาติอังกฤษเนี่ยก็จะได้ส่งไกลกับจบสกอร์นะครับแล้วก็จะมีฟีเจอร์นิดหน่อยนะทางด้านของ Trio Midfield ก็คือสามคนนี้เลยนะแลมพาร์ดสโคเจอราร์ดนะก็จะได้บวกมาอีกนิดหน่อยยืนตำแหน่งคุมอารมณ์แล้วก็สำหรับโค้ชที่เราจะเอามาโบนัสกันก็คือเอ็ดดี้ฮาวเอามาในเรื่องของเพิ่มความเร็วสูงสุดกับความแม่นยำในการส่งบอลนะครับนะเอ็ดดี้ฮาวก็ไปลองใช้กันได้จริงๆมันจะมีคนอื่นด้วยนะหลักๆแล้วผมจะชอบโค้ชที่เพิ่มความเร็วสูงสุดอันอื่นเนี่ยจะเป็นอะไรก็ได้สำหรับใครที่เล่นแผนนี้ก็จะมีสองตัวเลือกที่น่าสนใจก็คือเอ่อเพิ่มความเร็วสูงสุดกับแม่นยำในการส่งบอลแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือเพิ่มความเร็วสูงสุดกับเพิ่มทักษะ จี เค สำหรับผมเพิ่มทักษะ จี เค เห็นผลเยอะมากๆนะครับใครใช้โกปีร้ายหรือโกที่แบบมันไม่ได้ไว้ใจมากขนาดนั้นหรือใครจะไปปล่อย manager เองก็ตามใช้เพิ่มทักษะ จี เค ช่วยได้ค่อนข้างเยอะนะครับนะ อ่าโอเคก็เดี๋ยวก่อนจะรับชมไฮไลท์การทำประตูก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับแล้วถ้าเกิดใครอยากมาดูเกมเต็มก็มาดูได้ที่ stream สดทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์หกโมงเย็นเป็นต้นไปนะครับผม let's go เฮ้ยได้อยู่ เดี๋ยวจะทีเดียวเข้าเลยปะ
โจโคเห็นลูกนี้
และแม่งทีเดียวเข้าเลยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยนี่แม่งคือแบบว่า ยังไงวะ ranking จัดๆแต่ว่าเราไม่ได้เล่น ranking นะแต่ว่าแม่งเหมือนแบบการเล่น ranking จัดๆเดี๋ยวดูหมดเวลาน้องนนท์ยิงไปเกินสิบลูกอะไอ้เหี้ย
ทำสกอร์ได้ที่ถึงเวลา
ไม่ได้ประตู กูบุกครั้งเดียวยิงครั้งแรกเป็นประตู
ก็มี
hot shot อลันเชียเลอร์แม่งไม่ได้ง้างตีเลยแต่ โดนปิดล้อม เจอรัด
เจอราร์ด โอ้โหยิงลูก
นี่ไง hot shot ยิงครั้งแรกเป็นประตู อืม ไป กวาดิโอไหลเฮียเหรอ
ได้เฉียบขาด
กวาดิโอไหลเฮียเจอ hot shot พี่หน่อยโอ้เดือดเกิน เหลี่ยมนี้ สิบเต็มสิบครับ
สูงเลยหมดสิทธิ์รับครับแบบนี้
เอาทาไม่ได้ก็เอา ถู
โจโค
ไปดิ ไม่ถึง
ได้ทำให้
ไม่ล้ำด้วย ไม่ล้ำด้วย
ได้โอกาสแล้ว
เออได้ดิ เฮ้ยแล้วใครยืนทำควยอะไรตรงนี้เนี่ยฮะ ไม่เล่นเหรอ
โค ลูกยิงที่คม
เชียร์เลอร์ เออ ช่วยด้วยจ้า นี่ไงโซแคมเบลใช้ได้
ได้ดีมาก เป็นการยิงที่
และเพียรอดโดเนทมา
ดีมาก
ยี่สิบ บาท โคแอนซีอาร์เจ็ดแผน เอ สาม เสริมตรงไหนเพิ่มดีครับ
โอกาสมาถึงแล้ว
แม่งเชียร์เลอร์
ทักษะนี้ยกบอลได้ถูกจังหวะ
นี่มันปูอังกฤษยุคเก้าสิบในสัตว์
งานที่ดีของผู้รักษาประตู
สวยปะ นี่เน่ โดนเสีย
เลวานดอฟสกี้
โอ้เราโค เราโคมึงทำเรื่องนะ
ฟรีคิกมาตรงนี้เรื่องจริง
โอ้ my god อารันเชียเลอร์
ผู้ช่วยยกธงอย่างมั่นใจว่าล้ำหน้า
เอออ๋อ
ริโอเฟอร์ดินานด์
เปิด เอฟ ซี ไม่ได้อะ มันให้เหตุผลว่าอะไร
แลมพาร์ด
เออโดนสักที ซูเปอร์แฟรงค์กูมาละ
ส่งคืน
โอ้แข่งไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ถึงปะ โอเค <laughs> โอ้มิเลนโควิดนี่มันเหนียวมานานมากเลยนะมันเพิ่งมาโดนเนี่ย ไม่ถึง
เอทูนี่ แลมพาร์ด โอสโค
ได้วัดประสิทธิภาพโกไหมจ๊ะ
ตีเสมอ
เลิก <laughs>
โซแคมเบล
โอ้ เฮ้ย อืมมันเอา
นั่นค่ะ โอกาสมาถึงแล้ว
สวย พอลสโค เออออกจากตระกูลกู
ไม่ กลาตี้
เออต้องตั้งอันนี้ดิ กันไกลต้องตั้งหนึ่ง กูก็ว่าแม่งไม่ขึ้นสักทีกันกงกันไกล แล้วฉันจะใส่ทำไมถ้ามันไม่ขึ้นนะฮะ โอ้ easy โอ้ ยแม่งไม่เข้าอีก ติดคือบล็อกโต
โยนบอลมา ชีเลอร์
สวยจัดเชียร์เลอร์มงแรงกว่าเฮียลูกูอีก
อัมราบัต
อืม
จะไม่เสียบอลในเกมนี้ บัคลี ผ่านช่วงเข้าไปแล้ว รอสบัคลีได้ยก
ตรงนี้บาร์คลีย์เปิดดี ได้เออเฮ้ยไม่ได้
โก พวกเขา สนามบุก ลูกยิงที่
โอ้ทำไมมันอยู่
ทำงานได้เยี่ยม เอาโอ้โห
เออต้องโดนลูกแบบนี้ลูกไม่มีอะไรเลย ก็เป็นไงบ้างครับสำหรับฟูลทีมชาติอังกฤษมูลค่า ห้าสิบ ล้านล้านทีมนี้นะก็ต้องบอกว่า เฮ้ย เล่นดีแผนเนี่ยสุดท้ายแล้วมันมีการปรับนิดนึงเพื่อให้เข้ากับผมเนาะก็จะมีแก้แก้นิดนึงตรงนี้นะครับคือไอ้กองหลังอ่ะเริ่มที่กองหลังก่อนกองหลังเนี่ยเปลี่ยนไปเป็นอินหนึ่งถามว่าเปลี่ยนทำไมพี่เพื่อให้โค้ช นิสัยโค้ชเนี่ยอันเนี้ยมันทำงานนะครับพัฒนาการบล็อกกันเวลาโดนยิงไกลหรืออะไรพวกนี้นะครับเออให้นักเตะมันบล็อกได้ดีมากยิ่งขึ้นโดยมันบังคับว่าเราจะต้องตั้ง instruction เนี่ยเป็น in หนึ่ง นะก็เลยจำเป็นที่จะต้องปรับในตำในส่วนของ เอ่อเซนเตอร์แล้วก็จะเป็นแบ็กสองข้าง ด้วยความที่ว่าหลายๆ ครั้งผมบุกไปแล้วจบไม่ได้แบ็กสองข้างเนี่ย มันก็เลยลงมาไม่ทัน หลายๆ ครั้งมันก็จะเป็นอาการแบบว่าบุกเข้าไป เขาแพ็กเกมรับแน่นๆ แล้วเขาก็สวนมา หรือบางทีเขาไม่ได้แพ็กเกมรับแน่นหรอกอยู่บางทีแบบ ผมโง่จ่ายพลาดเองอะไรเงี้ยแล้วแบบมันเหลือแค่เซนเตอร์สองตัวไงผมก็เลยจำเป็นที่จะต้องตั้งให้แบบแบ็กอย่าเติมเยอะขนาดนั้นสุดท้ายแล้วมันก็เติมเนาะเออแต่ว่ามันจะแบบมีจังหวะแบบเหลือ มันส่วนใหญ่แล้วมันจะเหลือสามคน ปกติก่อนหน้านี้มันจะเหลือแค่สองคน คนเล่นเกมรับกองหลังเนาะเอออันเนี้ยเหลือสามคนก็พอโอเคหน่อย แล้วเดี๋ยวอีกตัวหนึ่งมันค่อยเติมตามลงมาช่วยเกมรับอย่างเงี้ยโอเคนะครับ แล้วก็คู่กลางสามตัวของเรา ก็ถือว่าโอเคนะ มีโอมีบทบาทเยอะสุดแต่คนที่ดูจะผิดหวังสุดแล้วกันสำหรับผมเจอราร์ด ดูเกมรับมันปะทะไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่วะ เออ ปีนี้แปลกๆนะเจอราร์ดปีนี้ปะทะไม่ค่อยโหด อันเนี้ยไม่ค่อยชอบเท่าไหร่แต่ว่าอย่างอื่นก็ดีนะ จริงๆ ถ้าเกิดเล่นเป็นคู่กลางเนี่ย จะดีกว่านี้เพราะว่าเจอราร์ดเนี่ยถึงแม้ว่าจะตั้ง ซี ดี เอ็ม นะ แต่ว่าพี่แกเติมยับเลย ต้องไปตั้ง instruction อย่างอื่นแก้มั้งผมว่าเจอราร์ดแม่งเติมเยอะพอสมควรนะ แล้วก็กองกลาง สาม คนของเราเนี่ยจริงๆเติมเยอะหมดนะใครที่เด่นสุดในวันนี้น่าจะเป็นทางด้านของแฟรงค์แลมพาร์ดนะครับเพราะว่าแฟรงค์แลมพาร์ดเนี่ยคือแผนเนี้ย กองกลางของเราอ่ะ ซี เอ็ม สองตัวมันจะเข้าไปยิงในกรอบเขตโทษ แล้วก็ แลมพาร์ดมันมีโอกาสนั้นมากกว่า คนอื่นด้วย เอ ไอ attacking เวลาแบบตั้งแบบเนี้ยมันจะเข้าไปในกรอบแล้วไปอยู่ในเอ่อในเหลี่ยมที่ฉลาดกว่าส่วนพอลสโคเนี่ยเขาจะเป็นสายแถวสองอยู่แล้ว ดังนั้นการที่แบบเข้าไปสอดในเล่นกรอบเขตโทษอ่ะอาจจะแบบ ไม่ค่อยใช่ทางเขา แต่ว่าเขาก็ยิงไกลดีเกมรับก็ดีนะ ตัวเล็กแต่ว่าชนได้หมด อันนี้ก็ยังถือว่ายังเยี่ยมยอดอยู่นะเออถ้าให้คะแนนความชอบในเกมแดนกลางนะ ก็วันนี้อาจจะแบบให้เจอราร์ด น้อยสุดลองมาเป็นพอลสโคแล้วก็แลมพาร์ดนะครับลอสบาร์คลีย์กับโจโค โจโคนี่คือเยี่ยมมากในแผนนี้เนี่ยทำหน้าที่ได้ดีมาก เปิดแบบ low diving ดีสุดๆนะแล้วก็เล่นเกมรุกเกมรับดีเลี้ยงบอลติดเท้าเก่งมากตัวนี้นะครับแต่ว่าลอสบาร์คลีย์ในบทบาทเนี้ยผมมองว่าทื่อไปหน่อยวะ เออคือเขาจะเร็วก็เร็วไม่สุดจะคล่องก็คล่องไม่สุด เป็นตัวที่แบบในเรื่องของการเลี้ยงบอลนะถึงแม้ว่าค่าเลี้ยงบอลจะเยอะที่สุด ใน stat ของเขาก็ตามแต่ว่าเล่นจริงแล้วผมรู้สึกว่าไม่ได้ขนาดนั้นนะเออผมว่าเรื่องของการส่งบอลการยิงของเขาเนี่ยดูมีประสิทธิภาพมากกว่า เรื่องของการเลี้ยงนะเท่าเท่าที่เล่น นะครับอืมก็ดูแบบดูใช้ยังใช้ได้นะ แต่ว่าแค่ไม่เหมาะกับแผนในรูปแบบนี้เฉยๆนะเพราะว่าแผนนี้เนี่ยในรูปแบบคือมันเป็นแบบ สี่ สี่ สาม แล้วก็เป็น target man อะไรก็ไม่รู้ผมไม่รู้เหมือนกันว่ามันคืออะไร ไม่ไม่เข้าใจว่าทำไมถึงตั้งแบบนี้ให้กับให้กับปีกนะไม่ไม่รู้ความหมายว่าแบบเขาตั้งไปทำไมก็เลยไม่รู้ว่า มันตั้งอย่างอื่นอาจจะดีกว่าไหมตั้งเป็น winger ตั้งเป็น inside forward อาจจะดีกว่า อันนี้ก็เลยรู้สึกว่ามันก็ไม่ได้สอดเข้าไปยิงประตูเยอะขนาดนั้นนะ ตั้งเป็น target man กับรอในกรอบเขตโทษ แล้วก็ สี่ สี่ สาม สี่ สี่ สาม คือเล่นแบบอิสระ แต่ว่ามันก็จะไม่ได้ไปรอหม่งเสาสองหรืออะไรนะเออ ไม่ไม่รู้ว่าความหมายคืออะไรก็เลยแบบ โดยเฉพาะไปแบบที่ต้องเอาตัวรอดคนเดียวบ่อยๆบาร์คลีย์ก็เลยดูไม่ค่อยตอบโจทย์แต่ว่าอย่างอื่นก็ทำได้ดีแค่แบบดวลหนึ่งหนึ่งไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ นะครับแล้วก็อารันเชียเลอร์บอกเลยเก่งมากโอ้ถ้าย้อนกลับไปตอนที่มันตัวราคาสองล้านนี่โคตรน่าซื้อนะเอออาจจะแบบติดนิดนึงคือมันไม่ได้เร็วอะไรขนาดนั้นแล้วก็ body ของเขาอะไม่ได้แบบแข็งแกร่งเบียดได้อะไรอย่างนั้นเหมือนแบบพวกเลวันดอฟสกี้หรือแฮร์รี่เคนแต่ว่าเป็นสไตล์คล้ายๆกัน เออสไตล์คล้ายๆกับพวกคนนั้นเลย นะแต่ว่าเรื่องการส่งบอลไม่อาจจะไม่ได้ดีมากนะเออแต่ว่าเรื่องยิงนี่คือครบจบได้ทุกท่ามงดีแต่ว่าไม่ไม่แต่ว่าแล้วกันเออมงดีผมอาจจะคุมทิศทางมงไม่ค่อยดีเท่าไหร่มันก็เลยแบบโกเซฟได้ค่อนข้างหลายครั้ง นะครับอืมแล้วก็พวกแบ็กซ้ายแบ็กขวา ทางด้านของลิสเจมกับเบนชีเวลก็ยังดีเหมือนเดิมไว้ใจได้นะใครมีกระตุ้งกระตังจัดได้ครับสองคนนี้สามล้านล้านสี่ล้านล้าน แต่จริงๆรอช่วงที่ราคาลงก็ได้นะลิสเจมผมว่าแพงไปหน่อย นะส่วนเบนชีเวลนี่ limited อาจจะหายากนิดนึงนะก็อาจจะเลือกใช้เป็นอื่นได้ถ้าให้มองก็จะเป็นแบบพวกตัว hard work ครับลองหามาใช้ได้นะไอเนี่ยเอ้ยทลิตมิเชลเออทลิตมิเชลก็ได้มาแทน ทางด้านขวานี่ก็ใช้ลิวามินโตก็ได้ถ้าเกิดแบบงบไม่เยอะหรือคายวอลเกอร์ก็ได้ แล้วก็โกแลมสเดลเหนียวมากโคตรเหนียวเหนียวแบบบางทีก็ มันจะมีช่วงแบบช่วงหนึ่งที่ผมโดนกดหนักๆไอ้เหี้ยแลมเดลนี่แม่งช่วยชีวิตโคตรเยอะนะครับเออเก่งมากนะแฟนอาร์เซนอลแฟนอังกฤษแฟนเทาแฮมตันเซาท์แฮมตันเล่นได้เลยเก่งสุดๆแล้วก็เมสันเมาส์ได้ลงมานิดหน่อยนะเออก็รู้สึกว่า โอเคพอใช้ได้ นะครับแต่ว่าไม่ได้ลงอะไรเยอะเท่าไหร่เพราะว่าผมอยากเล่นบาร์คลีย์มากกว่า แต่ว่าเมสันเมาส์อ่ะเอาจริงเหมาะกับแผนนี้มากกว่าลอสบาร์คลีย์นะเพราะว่าการดวลหนึ่งหนึ่งการเลี้ยงบอลอะไรของเขาอ่ะมันค่อนข้างดีแล้วก็คู่เซนเตอร์คู่เซนเตอร์ลิโอเฟอร์ดินานกับทางด้านของโซแคมเบลก็เอาจริงโซแคมเบลอันนี้ก็ถือว่าโอเคนะ โอเคเลยสำหรับการเล่นโซแคมเบล รู้สึกว่าค่อนข้างทำหน้าที่ได้ได้ดีไม่ต้องรู้สึกรำคาญอะไรเขาสักเท่าไหร่ปกติเนี่ยผมจะรู้สึกว่าเอ้ยทำไมแคมเบลมันตามเขาไม่ทันว่าเอ้ยแคมเบลทำไมเบียดเขาไม่ลงหลักๆเลยผมคาใจคือเรื่องเบียดไม่ลงเนี่ยแหละ นะครับเพราะว่าแคมเบลมันตัวใหญ่กว่าลีโอมากๆนะในปี เอช จี ก่อนนะเนี่ยที่แบบลองเล่นเออปีนี้ดูยกระดับมาค่อนข้างดีนะก็เป็นหนึ่งในกองหลังที่ไว้ใจได้แล้วกันนะครับแต่ว่าที่ไว้ใจได้มากกว่าคือลีโอเฟอร์ดินานนะแต่ว่าเสียดายลีโอเฟอร์ดินานปีนี้เนี่ยดู หนักๆไปนิดนึงปะ เออเท่าที่ผมเล่นในวันนี้นะดูแบบหนักๆนิดนึงไม่เหมือนตอนเล่นในฟูลแมนยูเดี๋ยวผมขอเช็คก่อนความจำผมผิดเพี้ยนปะ ไอ ดี นี้เขาใช้แมนเอ่ออ๋อเขาใช้ลีโอ ยู ที อ่า ก็ไม่แปลกไม่แปลกที่รู้สึกหนักกว่าตัว ยู ที นะ เออก็แต่ว่ายังเล่นได้ไว้ใจได้นะครับผมว่ายังชอบมากกว่า เอ่อทางด้านของโซแคมเบลเพราะว่าในเรื่องปะทะเนี่ยมีความแบบปะทะดีเข้ากันแต่ว่าได้ความคล่องตัวที่เยอะกว่านะก็เลยชอบ นะแล้วก็โทโมรี่ไม่ได้ลงนะอ่ะทีนี้เดี๋ยวมาตัดเกรดกันแล้วกันว่าใครได้อะไรบ้างก็แรมเดลผมให้ S พัทนะครับอยากให้ เอส เอส อยู่แต่ว่าให้แค่ S พัทพอแล้วก็ลิสเจมนี่ เอส เอส ชีเวลนี่ก็ เอส เอส คู่กองหลังเนี่ยผมให้ เฟอร์ดินานด์ เอส เอส ส่วนโซแคมเบลเนี่ยผมให้แค่ S พัทแล้วกันเออมันมันมันแบบมันทำได้ดีกว่าลีโอเอ้ยมันทำได้ดีเท่าลีโอทุกอย่างแต่ว่าลีโอก็ยังมีอย่างที่มันทำได้ดีกว่านะในเรื่องของ movement อะไรเงี้ยเออแล้วก็เจอหลานี่ผมให้แค่แค่ S พัทพอ นะเกมรับไม่ค่อยส่งแต่ว่าเกมลุกการ passing อะไรเงี้ยดีออสโคนี่ เอส เอส อยู่แล้วนะแลมพาร์ดนี่ก็ เอส เอส แต่ว่า ถ้าเปลี่ยน rotation มายืนแทนที่เจอหลาดเนี่ยอาจจะไม่ได้ดีก็ได้นะอาจจะเป็นเพราะตำแหน่งด้วยนะครับเออแล้วก็โจโคนี่ เอส เอส บาร์คลีย์นี่ผมให้ S พัทพอนะ เออเล่นแบบไม่ค่อยเข้ากับแผนนี้แต่ว่าเก่งมากส่วนอลันเชลเลอร์นี่ผมให้ S พัทนะก็ติดนิดนึงคือไม่นิดละมีอยู่สามจุดหลักๆที่ถ้ามันอยากจะเป็น S พัทก็คือหนึ่งอาจจะต้องมีความเร็วที่เยอะกว่านี้หรือลูกดื้อกว่านี้หรือ dribbling ดีกว่านี้ ในเรื่องของนอกจากการยิงอ่ะอย่างอื่นมันแบบ stable อ่ะไม่ได้แบบโดดอะไรมากมายถ้าเกิดเรานึกภาพแบบแฮร์รี่เคนใช่ไหมนอกจากยิงไกลดีแล้วปุ๊บ มันยังแบบบังบอลได้ออกบอลดีใช่ไหมเออหรือถ้าเกิดเป็นเจมี่วาร์ดี้ก็มีความเร็วที่จัดจ้าน อะไรแบบเนี้ยเอออันนี้คือเทียบให้เห็นในกองหน้าอังกฤษด้วยกันเนาะเออนอกจากการยิงที่ดีแล้วอลันเชลเลอร์มันอย่างอื่นมันไม่ได้แบบกระโดดเด้งไปมากเท่าไหร่ดังนั้นจะเข้าระดับ เอส เอส ไม่ได้แน่นอนนะครับส่วนแผนการเล่น วันนี้สุดท้ายแล้วมาเป็นอย่างนี้เล่นโอเคนะเล่นสนุกแต่ผมว่าปีกอะตั้งเป็น สี่ สี่ สอง สี่ สี่ หนึ่ง ดีกว่าอันนี้ผมไม่รู้ว่าตั้งไว้เพื่ออะไรนะก็เลยแบบหาข้อดีไม่ค่อยได้นะครับไอ้โดยเฉพาะไอ้เหี้ย target man งงมากสำหรับ instruction นี้นะเออ แล้วก็ ให้คะแนนความชอบโดยรวมทั้งทีมเลย ผมว่าเล่นไม่ยาก นะสามารถปรับแผนให้เล่นแบบปกติชนคนธรรมดาก็ได้จะเป็นแบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ก็ได้นะไม่ต้องมาเล่นแบบนี้ก็ได้หรือว่าจะเล่นเป็น สี่ สอง สอง ก็ได้เหมือนกัน line up ก็ใช้เป็นแลมพาร์ดยืนคู่อลันเชลเลอร์อะไรแบบนี้ก็ได้ อืมดังนั้นขอให้คะแนนความชอบไปที่ เก้าจุดห้า เต็มสิบแล้วกันนะแทบจะไม่มีจุดไหนที่ต้องติเลยนะครับอาจจะมีแค่ตัวผมเองเท่านั้นเองนะแล้วก็ลอร์ดบัคลี่ที่ไม่เข้าระบบกับแผนนี้นะโอเคก็ฝากเป็นประมาณนี้แล้วกันก็ถ้าเกิดใครชื่นชอบครับก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับคลิปหน้าเป็นคลิปอะไรต่อไปนั้นฝากติดตามด้วยนะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
拜拜。